ปะยาง V-Strom นะครับ นี่ เหมือนจะฝืนธรรมชาติหน่อยนะครับ พื้นมันไม่เรียบเหมือน ผมก็พยายามทำให้มันเรียบอยู่ ใช้แผ่นปะแบบนี้นะครับ ลองดูเดี๋ยวดูครับ ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ วันนี้ผมทำรถตัวเอง วิธีงัดยางผมมันจะแปลกหน่อย ไม่กล้าทำรถคนอื่นครับ อีกวิธีหนึ่งถ้ากลัวมันไม่แห้งนะครับ กาวก็ ใช้ไฟแช็กจุดนะครับ มันจะเร็วกว่านี้ พลาสติกชิ้นบนครับ ทิ้งไว้สักพักนะครับ อย่าเพิ่งรีบ ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ผม ใส่ยางนอกเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ ส่วนวิธีการใส่ กลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ